สวัสดีค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนทั้ง FC เก่า FC ใหม่แล้วก็ FC ที่อยู่ทั่วโลกเลยค่ะพี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจกับช่อง Poona USA Channel นะคะสำหรับ FC ใหม่นะคะสำหรับคนใหม่นะคะ ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Poona USA Channel นะคะ ปูนาลงคลิปไปนะคะ ตอนนั้นนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ที่บอกว่าปูนาบอกว่า มีคน FC ปูนาถามมาว่า พี่ปูนาหนูจะเดินทางไปอเมริกาเนี่ยแต่ว่าหนูได้เห็นข่าวว่าโดนบูลลี่โดนเหยียดสีผิวโดนไอ้ทำลายร่างกายอย่างสี่ไอ้ตามที่บอกนะคะ คนที่ทำลายร่างกายหรือว่าโดนบูลลี่ส่วนมากจะอยู่ในเมืองใหญ่ๆที่ปูนาเคยกล่าวไปแล้วนะคะในคลิปที่แล้วนะคะ ส่วนมากจะไปอยู่ที่ในนิวยอร์กหรือว่าแคลิฟอร์เนียซานฟรานซิสโกหรือว่าชิคาโกอิลลินอยส์พวกนี้เมืองที่ใหญ่ๆเนี่ยสำหรับรัฐต่างๆที่เล็กๆเนี่ยเขารัฐที่เขาอยู่แบบ ไอ้เท็กซัสหรือว่าไอ้ฟลอริดาหรือว่ารัฐอลาบามารัฐไอ้ มิสซิสซิปปีหรืออะไรพวกนี้เขาก็อยู่กันหรือว่ารัฐทั่วๆไปที่40 กว่ารัฐในอเมริกาเขาก็อยู่ดีมีสุขกันนะคะ เท่าที่ปูนา อยู่มา 18 ปีปูนาก็บ่เคยเห็นนะตามที่ปูนาเล่าไปไม่เคยเห็นเลยนะส่วนมากมีแต่เขาอยากจะมาเป็นเพื่อนนะคะ ไอ้ส่วนมากที่โดนก็คือรัฐใหญ่ๆนั่นแหละรัฐที่แบบว่ามีคนไอ้สีเยอะๆสีนั่นเยอะๆที่แบบว่าเป็นเมืองพวกคนไร้บ้านเยอะๆนั่นแหละส่วนมากจะเป็นพวกนั้นนะคะ เพราะพวกนี้จะโดนแบบว่าพวกขี้เกียจทำงานนะคะ กินเงินหลวง กินเงินหลวงแล้วก็ เงินหลวงก็ให้ไม่พอก็ไปหาไอ้ลักไปหาลักขโมยเขากินของฟรีได้มามันก็ไม่อิ่มใช่ไหมแล้วก็ไป เกิด เพราะว่าคนเอเชียเราขับทำมาขยันขันแข็งทำมาหากินร่ำรวยกันก็เกิดอิจฉา เพราะตัวเองขี้เกียจไงมันก็จะมีปัญหาแบบนี้ แต่ว่ารัฐอื่นๆเขาก็ทำมาหากินเขาบ่มีปัญหาพี่น้องไปไสมาไสสะดวกสบายไปไสมาไสง่ายนะคะ ไม่มีปัญหานะคะ คืออยู่แบบ ไม่ค่อยไม่เจอเลย ไม่แทบไม่เจอไม่เจอเลยอะเพราะว่าตามที่บอกปูนาอยู่นี่มา18ปีปูนาบ่เคยเจอส่วนมากมีแต่เป็นอย่างมาเป็นเพื่อนกับเรานะคะ แต่นะคะ คนที่ บูลลี่แล้วก็คนที่เหยียดเรานะคือ เดี๋ยวปูนาจะมาบอกให้ฟังมันโดนกับตัวเองนะคะ โดนกับตัวของปูนาเองนะคะ คือเรื่องมีอยู่ว่า เมื่อปีที่แล้วนะคะ ปูนา ได้ย้ายมาอยู่ที่เมืองใหม่เนี่ยค่ะที่ปูนามาอยู่ปัจจุบันเนี่ยคือปูนาน่ะ มาซื้อบ้านหลังนี้ไว้ตอนปี 19 ซื้อไว้2 ปี แล้วก็ปูนาก็ยังทำงานปูนาก็ยังมีบ้านอีกหลังอยู่ที่ปานามาซิตี้ก็ไปไปมามาไปไปมามาอยู่อย่างนี้ แต่ว่าอยู่ปานามาซิตี้ บีชปูนามีรู้จักคนไทยเยอะเพราะว่าอยู่นั่นมา18 ปีก็รู้จักคนไทยเยอะนะไปทำบุญทำทานไปทำว่าก็เพื่อนๆอาจจะเห็นในคลิปเก่าๆของปูนาที่ปูนาไปทำบุญแล้วก็ไปกินข้าวที่วัดไปอร่อยสนุกสนานกันเนาะ พอปลดเกษียณแล้วหลังจากที่ปูนาปลดเกษียณเมื่อปีที่แล้วอ่ะ เมื่อปี21เนาะ21ปลายปี21ปูนากับสามีปลดเกษียณก็เลยย้ายลงมาอยู่ที่เมืองนี้ที่บ้านหลังนี้ที่ปูนาอยู่ พอเราย้ายมาอยู่ที่นี่เราไม่รู้จักใครเนาะเราอยากจะ มีเพื่อนคุยอยากอะไรอย่างนี้ปูนาก็เลยไปสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งสถานที่แห่งนี้คือสถานที่ที่คนไทยเขาชอบไปกัน แล้วก็ปูนาจะไม่บอกว่าที่ไหนนะคะจะ คือ มันเป็นแหล่งที่คนไทยเขาชอบไปกันสถานที่นี้ปูนาก็พาสามีไปเราอยากจะไป อาจจะไปเจอเพื่อนใหม่อยากไปหาเพื่อนใหม่อยากจะมีแบบรู้จักเพื่อนใหม่อยากไปทำความรู้จักกับคนไทยด้วยกันอะไรอย่างนี้พอปูนาไปนะปูนาก็ ไปสวัสดีนะไปสวัสดีก็เนี่ยตามธรรมเนียมเจอหน้าเราก็สวัสดีอะไรอย่างเงี้ย พอสวัสดีเขาเนี่ยเขามองเราตั้งแต่ไอ้ผมหงอกเส้นนี้นะคะผมหงอกที่มันโผล่ขึ้นแถวนี้จนถึงโน่นฝ่ารองเท้าพี่น้องเขาดูว่าเราใส่รองเท้ายี่ห้ออะไร เขาดูแล้วว่าเสื้อผ้ากระเป๋าเราถือยี่ห้ออะไรเขามองเราบังเอิญปูนาเนี่ยเป็นคนไม่มีของแบรนด์เนมค่ะไม่ได้ใช้ของแบรนด์เนมเพราะปูนาเป็นคนที่บ่มีปัญญาซื้อพี่น้องไม่มีปัญญาซื้อของแบรนด์เนมส่วนมากปูนาก็จะใช้กระเป๋าใบละ400-500 ดอลลาร์เราไม่มีปัญญาซื้อราคาเป็นหมื่นๆพี่น้องปูนาบ่มีปัญญาปูนาก็ใส่กระเป๋าธรรมดา ใบราคาไม่กี่ร้อยเนี่ยพี่น้องดอลลาร์เนี่ย แค่นี้ชีวิตเราก็มีความสุข ปูนาก็เป็นคนแบบว่าง่ายๆไม่จำเป็นไม่ได้มีปัญญาไปซื้อของแบรนด์เนมเขาก็มองเราเขารับสวัสดีแล้วเขาก็มองตั้งแต่หัวจดเท้าอ้าวเขามองเสร็จเขาเดินหนีไปเลยค่ะพี่น้องเขาเดินหนีไปเลยค่ะก็ว่าสวัสดีค่ะเขามองเราแบบนี้พี่น้องมองแล้วก็เดินหนีโอ้โห ไม่ใช่เจอคนเดียวนะเจอแทบทุกคนเลยปูนาก็บอกเฮ้ยมันทำไมคนเรามันมองกันที่ สิ่งประดับทำไมมองกันที่เครื่องประดับทำไมเขาไม่มองคุณค่าการที่คนเรามองคนไม่ใช่มองที่วัตถุ เขาเรียกอะไรอะ ทำไมไม่มองกันที่คุณค่าของความเป็นคนทำไมไปมองที่วัดไอ้พวกไอ้ องค์ประกอบเช่นพวกไอ้ กระเป๋าแบรนด์เนมพวกไอ้วัตถุนิยมวัดอะไรพวกนี้ทำไมเขาไม่มองว่าคุณค่าของการที่เขาจะรู้จักใครสักคนทำไมเขาไม่มองตรงที่คุณค่าของคุณทำไมเขาไปมองคุณค่าของ ไอ้ของแบรนด์เนมปูนาบอกโอ้โหปูนาเข็ดเลยตั้งแต่วันนั้นพี่น้องเข็ดเลย ไม่หลังจากที่ไปอีกไปกลับไปอีก จะไม่พยายามไปตีสนิทจะไม่พยายามไปรู้จักกับใครเลยคือไปเสร็จไปทำบุญเสร็จเราก็กลับมาไปทำบุญเสร็จเราก็กลับมาเราไม่จะไม่ไป อยากไปรู้จักใครหรืออยากเป็นเพื่อนกับใครอีกแล้วเพราะว่าเราโดนมาแบบโอ้โห จังๆเลยทำไมเรามองตัวเองไม่มีคุณค่าขนาดเลยเหรอทำไมเขามองกันตรงที่ว่า ไอ้ต้อง มี ของแบรนด์เนมถือด้วยเหรอเขาถึงจะมาเป็นเพื่อนเราโอ้โห ปูนาบอกโอ้โห เนี่ยปูนาถึงจะบอกนะคะคนที่มาบูลลี่เราไม่ใช่คนต่างชาติครับเป็นคนไทยด้วยกัน คนไทยด้วยกันเนี่ยตัวดีนะคะ ถ้าเราได้ดีเนี่ยเขาจะอิจฉาถ้าเราล้มลงไปเขาจะเหยียบเขาจะซ้ำนะคะแล้วก็ เวลา เรา ตกทุกข์ได้ยากไปขอความช่วยเหลือคุณอย่าไปเด็ดขาดเพราะ เขาไม่ให้ความช่วยเหลือคุณหรอกเพราะ คนไทยที่นี่มีการอิจฉาริษยากันคนไทยที่อยู่ต่างชาตินะคะมันอยู่ที่เมืองนอกนะคะอิจฉาริษยาตาร้อนนะคะ เป็นอะไรที่แบบโอ้โหชีวิตที่นี่มีแต่การแข่งขันมีแต่การแบบว่า ใครได้ดีกว่าไม่ได้ ใคร ล้ำหน้าไปไม่ได้ จะมีการที่ ชิงดีชิงเด่น จะเป็นอย่างนี้ชีวิตอยู่เมืองนอก แทนที่เรามาอยู่เมืองนอกด้วยกันแทนที่ทำไม เราไม่สามัคคีทำไมเราไม่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่มีค่ะคนไทยเนี่ยตัวข่มเหงตัวรังแกกันเลยโดยเฉพาะน้องคนหนึ่งที่เขาเป็น FC ของปูนาเด้อพี่น้อง เขาเป็น FC ของปูนาตั้งแต่เมืองไทยแล้วก็เขาย้ายมาอยู่อเมริกาเขามาแต่งงานกับสามีเขาที่อเมริกาแต่ว่าเขายังไม่ได้กรีนคาร์ดเขาก็ช่วงที่เขารอกรีนคาร์ดเขาไม่อยากหายใจทิ้งเขาบอกว่าเขาอยากจะ ไปหางานทำโดยงานทำที่ไหนนอกจากร้านอาหารเพราะว่าที่อื่นทำไม่ได้เพราะว่าที่อื่นเขาต้องขอใบ Social Security ก็มีอย่างเดียวคือต้องร้านอาหารไทยก็เลยไปสมัครร้านอาหารไทย นางไปสมัครร้านอาหารไทย ผลตอบกลับมาบอกน้องบอกพี่หนูไม่เคยคิดหนูไม่เคยเจอเลย หนูก็ได้ยินแต่เขาว่า ร้านอาหารไทยเป็นอะไรที่น่ากลัวมากโดนแบบ ไอ้โดนสับโดนโอ้โหหนูไปเห็นมากับตัวเองเขาบอกเงี้ย แบบหนูพยายามพี่หนูพยายามจะทำความดีหนูทำอาหารไปให้เขากินด้วยนะพี่หนูพยายามจะไป ช่วยคนโน้นคนนี้เขาบอกว่าอย่ามาต้องมาช่วยเขาไม่ต้องมาเสือกเขาบอกหนูอย่างนี้หนูนะเขาให้หนูไปอยู่ในครัวหนูนะวิ่งพี่วิ่งจะ วิ่งหน้าวิ่งหลังบางทีหนูทอดไก่อยู่ในกระทะเขาบอก ใช้หนูไปทำอย่างอื่นหนูก็ลืมบางครั้งเพราะว่าหนูไม่มีเวลาหนูวิ่งคือ ทำไมต้องวิ่งขนาดนี้เขาบอกงี้ ไก่ทอดไหมคนที่โดนด่าคือหนูเขาบอกงี้ แล้วคนที่อยู่ในครัวก็ทำเขาไม่ดูให้เขาไม่สนใจ คือเขาไม่ช่วยเหลือกันเลยคือเราโดนด่าโดนโขกโดนสับโดยเฉพาะคนเก่าๆนางบอกว่านางบอก กับปูนาว่าคนเก่าๆนะ คนที่อยู่นานนะโอ้โห แหมแบบ แบบวางมาดแบบกดขี่ข่มเหงคนใหม่ๆเข้าไป ตัวเองก็ยังไม่มีกรีนคาร์ด แต่แบบทำเป็นแบบวางมาดทำเป็นโอ้โหเจ้ากี้เจ้าการเป็นเจ้าแม่สงสัยนางบอกว่าสงสัยจะโดนรุ่นไอ้ตัวเองเคยโดนมาแล้วไงแล้วตัวเองก็มีความกดดันก็เอามากดดันมาข่มเหงรุ่นต่อๆมาเป็นอย่างนี้บอกโอ้โหก็เลยบอกน้องว่าพี่ถึงบอกไปเห็นงานร้านอาหารพี่ถึงบอกพี่ไม่ยอมไปร้านอาหารเด็ดขาดเสียศักดิ์ศรีก็เลยน้องหนูไม่เคยคิดเลยพี่หนูก็ได้ยินแต่เขาว่าหนูไปเจอกับตัวเองบอกนางไปทำได้2 อาทิตย์หนูไม่ไหวหนูออกดีกว่าหนูอยู่ไม่ได้ก็บอกโอ้โหหนูไม่คิดเลยว่าคนไทยจะเป็นขนาดนี้แบบโอ้โห แบบไม่รู้จะอธิบายยังไงพี่แบบสุดยอดมากแบบการ แบ่งชนชั้นวรรณะการกดขี่ข่มเหงไอ้คนใหม่ๆเนี่ยโอ้โหหนูเห็นคนที่แบบว่าหนูสงสารคนที่เข้ามาแบบโดยที่ไม่มี กรีนคาร์ดแล้วมาทำงานโดนเขาแบบ บังคับนะทำงานแบบ หามรุ่งหามค่ำหามโอ้โหหนูเห็นหนูสงสารขนาดหนูมีสามีนะหนูยังแบบสามีหนูบอกไม่ต้องไปทำเลยเลิกเลยสามีหนูเห็นก็บอก เธอไม่ใช่ทาสเธอจะไปโดนเขาโขกเขาสับทำไมสามีหนูบอกนางบอกทำงานแค่2 อาทิตย์นางออกเลยปูนาก็เลยบอกว่าคนที่ กดขี่ข่มเหงคือคนไทยด้วยกันนะคะไม่ใช่คนต่างชาตินะคะอันนี้อย่าเอามาเล่าให้ฟังนะคะ ฉะนั้นนะคะ ไม่ต้องไปกลัวมาอเมริกาไม่ต้องกลัวค่ะ ถ้าคุณไปอยู่ที่รัฐที่ปูนาเล่าอาจจะโดนแต่ถ้าคุณมาอยู่รัฐที่ ที่เขาอยู่กันแบบว่า เนี่ยแถวเท็กซัสหรือว่ารัฐฟลอริดาหรือว่ารัฐอื่นๆที่เนี่ยที่ไม่ได้เอ่ยชื่อไปเนี่ย คุณอยู่ได้อย่างสบายค่ะ คุณอยู่แบบมีความสุขค่ะ ขอให้คุณขยันทำมาหากินไปทำงาน เสียภาษีแล้วก็ไม่ต้อง ไปทำผิดกฎหมายคุณก็อยู่ได้อย่างมีความสุขนะคะ อยู่อเมริกานะคะ โอเคนะคะ นี่ก็เอามาเล่าสู่กันฟังคือประสบการณ์ที่เจอมากับตัวเองนะคะ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ปูนาเด้อขอให้เพื่อนๆเฮงๆรวยๆ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแฮงกันเด้อจ้าเด้อ